สวัสดีจ้าสาวไทยสะใภ้ตุรกีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะมื้อนี้ก็อากาศมืดครึ้มคือเก่าจ้าพี่น้องตุรกีเข้าสู่หน้าหนาวเต็มพิกัดแล้วจ้าตื่นมาเมื่อใดก็ลูกก็ตื่นมานำซุมื้อซุมื้อจ้าพี่น้อง ว่าสิตื่นไปรดน้ำต้นไม้ก็อีสาก็มาแล้วจ้าอีสาตื่นมานำสิไปรดน้ำต้นไม้คือกันพะนะ เอาปีนคุ้มเปิดประตูเข้าไปจ้ะ นางสิออกไปรดน้ำต้นไม้นำแม่จ้ะ มื้อนี้ก็พากันตื่นสายนะจ้ะมื้อนี้เป็นวันพักผ่อนวันอาทิตย์จ้ะ บาบาเพิ่นก็นอนหลับจ้าขอขอฉันนอนตื่นสายๆในเด้อจ้ะเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่ก็เลยปล่อยให้เพิ่นนอนไป ตื่นมากินข้าวแล้วก็ไปยังไปนอนต่ออีกค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ปล่อยให้บาบาพักผ่อนเต็มที่จ้ะเพราะว่าให้เธอเก็บแรงไว้จ้ะสิให้พาขับรถไปตลาดจ้าพี่น้องมื้อนี้ กับข้าวเบิดตู้เย็นเลยจ้าบ่ไหวละเสบียงเบิดจ้า แม่ก็พาอีสารดน้ำต้นไม้ของแม่ไปก่อนจ้ะ อากาศหนาวนะจ้ะบ่รู้สิเอาดอกไม้ไปไว้ไสใกล้สิเหี่ยวตายแล้วจ้ะเบิ่งแหน่ เหลือนิดเดียวหนึงจ้ะต้นอื่นตายแน่แล้วเดะนี่อันนี้เหลืออยู่แค่นี้ล่ะจ้ะเหลือแนวมันไว้บ่รู้ว่าสิรอดฮอดพ้นฤดูหนาวบ่จ้ะ ปล่อยให้นางรดต้นน้ำต้นไม้เข้าไปจ้ะเอารดเข้าไปรดเข้าไปลูก แม่ก็บอกว่ารดน้ำรดน้ำ อ่าอีสาเฮ็ดคนเดียวเลยจ้ะแม่บ่ได้รดเลยจ้ะปล่อยให้อีสาเฮ็ดคนเดียวจ้ะ ให้อีสารดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วแม่ก็สิไปเอิ้นบาบาก่อนจ้ะปลุกเธอไปตลาดก่อนเพราะว่ามื้อนี้ พ่ออีสาทำงานออฟฟิศนะจ๊ะเป็นพนักงานฝ่ายการเงินนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะบัดนี้พากันไป market จ้ะพี่น้องไปหาตุนเสบียงอาหารไว้ก่อนจ้ะ เพราะว่าหน้าหนาวฝนตกทุกมื้อเลยจ้ะแม่ก็พาอีสาออกไปย่างคือเก่าบ่ได้นะต้องซื้ออาหารมาตุนไว้หลายๆค่ะ รถคันนี้เป็นรถทำงานบริษัทที่พ่ออีสาเปิดแต่ก่อนนะจ๊ะก็คือว่ามีรถสองคันอีกคันหนึ่งเพิ่นน่ะขายไปจ้ะพี่น้องรถเก๋ง คันนี้เป็นรถทำงานของออฟฟิศจ้ะรถไว้ขนของขนหยังจั่งซี้นะจ๊ะ แต่ก่อนโควิดเพิ่นมีบริษัทเป็นของเจ้าของจ้ะพี่น้องพอเจอโควิดก็เศรษฐกิจบ่ดีจ้ะก็เลยได้ปิดบริษัทลงไปนะจ๊ะเนาะ มาถึงตลาดแล้วจ้ามาถึง market แล้วแม่ก็เลือกซื้ออาหารนะคะ ซื้อผักซื้อผลไม้ซื้อพวกเนื้อพวกปลาอิหยังไปตุนไว้นะจ๊ะไว้เฮ็ดอาหารให้ลูกให้ผัวนะจ๊ะ นี่ล่ะจ้ะ market อยู่ตุรกีจ้า มีของให้เลือกหลายอย่างค่ะพี่น้อง อีสาก็แล่นเล่นใน market นะจ๊ะแล่นหาแต่ของเล่นจ้ะพี่น้องของเล่นอยู่หม้องใดนางก็สิไปหม้องนั้นล่ะจ้ะเด็กน้อยเนาะตามประสาเด็กน้อยจ้ะ ซื้อของกันเสร็จแล้วเราก็สิพากันวนกลับนะจ๊ะแต่ว่าต้องวนกลับไปอีก market หนึ่งเพราะว่า market นี้บ่มีไก่นะจ๊ะ แม่พันธุ์ก็อยากได้ไก่ไปให้ลูกนะจ๊ะไว้แช่ช่องฟรีซไว้ไปท่าทำกับข้าวจ้ะ ต้องแวะไปอีกตลาดหนึ่งจ้ะไปไปแวะซื้อไก่ซะก่อน ได้ของครบแล้วเราก็สิวนมากลับมาบ้านจ้ะที่นี่แม่พันธุ์ก็สิฟ้าวมาเฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้องเพราะว่า กว่าสิกลับมาฮอดบ้านก็เที่ยงกว่าๆแล้วจ้ะต้องฟ้าวเฮ็ดกับข้าวทุกคนหิวข้าวกันเบิดแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นระหว่างทางกลับบ้านนะจ๊ะบาบาแวะซื้อของแป๊บนึงจ้ะ ระหว่างทางแม่ก็นั่งในรถท่ากับอีสานะจ๊ะ มาถึงบ้านแม่ก็ฟ้าวมาเตรียมอาหารค่ะ หุงข้าวค่ะ ทอดไก่ค่ะ ทอดไก่ให้บาบา ทอดไก่ให้อีซ่าค่ะ แล้วแม่ก็เฮ็ดเมนูเจ้าของก็คือผัดอ่ากะหล่ำเอ้ยผักกาดขาวจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวแล้วๆก็ฟ้าวกินข้าวกันเลยจ้ะแม่พันธุ์ก็เลยบ่ได้ถ่ายรูปมาลงให้เบิ่งเลยจ้ะ นี่ก็เป็นภารกิจวันอาทิตย์วันพักผ่อนสบายๆของครอบครัวอีสานนะจ๊ะแม่พันธุ์ก็ฝากทุกคนติดตามทางช่อง YouTube และทางเพจด้วยนะคะ นี่แหละจ้ะชีวิตสาวไทยสะใภ้ตุรกีนะจ๊ะอยู่ต่างประเทศก็เป็นแบบนี้เนาะค่ะ อากาศหนาวก็ดีอย่างหนึ่งอากาศร้อนก็ดีอย่างหนึ่งจ้ะมื้อนี้ลาไปก่อนนะจ้าบ๊ายบายจ้า